พี่โจอี้ของเรานะคะ เคยมีฉายาว่าเด๋อเพราะมีไฝไปดู unseen ข้อต่อไปค่ะจะเป็นของใครค่ะ
เชิญครับ
ถามต่อดีกว่า ตอนนี้เห็นว่านอกจากเล่นดนตรีแล้วเนี่ยยังตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมาด้วย จริงไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ชื่อว่า Hand of God ครับ
พี่พาราดอกคะเดี๋ยวเราไปมีงานต่อชั้น 21 นะคะ เชิญค่ะ
อ้าวไป
เดี๋ยวมา
อยู่ๆก็ไปเลยอ้าว
รีบค่ะ
ยังถามไม่หมดเลยคุณผู้ชมเหลือ unseen ทั้งสองข้อ แล้วดูลืมของอีก เอางี้เดี๋ยวผมต้องเอาไปให้เขา โอ้โห เอาอยู่นี่เองโทอันนี้นึงฮะกระเป๋าที่ผมแบกมาเนี่ยแล้วก็ไอ้ถุงเนี่ย มันเป็นของใครเนี่ยฮะของใครครับ
ของใครอะฮะ
ของพี่สองเหรอ
อืมใช่
นิดนึงกระเป๋าเนี่ยเปิดได้ไหม
เดี๋ยว
เปิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคไม่ได้เปิด
เอ้า
ฉันขอหวยเขาหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่เวลานี้เดี๋ยวก่อน
เวลานี้เหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลืมเอาออก
คุณผู้ชม
ครับ
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยว
จีสติงเหรอ
อะไรอ่ะถุงอะไรเหรอ
สีดำ
โอ้ยลืม จริงๆก็ไม่ชอบหรอก แต่ว่าลองดูพอลองเคยลองใส่ดูมันสบายดีเฉย
unseen ข้อ 3 เลยดีกว่า จริงหรือไม่2พาราดอก ชอบใส่จีสติงอ่ะ
ก่อนอื่นไอ้ดูหน้าพี่สองแล้ว
ครับ
น่าจะใช่อ่ะถ้า
เป็นไปได้อยู่แล้ว
เป็นไปได้อยู่แล้วใส่จีสติงน่ะ
จริงๆจริงๆใส่บ็อกเซอร์ฮะแต่บ็อกเซอร์นี่มันดูมันแบบโล่งๆยังไงไม่รู้อะฮะ
ก็เลย
มันเลยต้องหาอะไรที่มันแบบ
ห่อหุ้มเธอไว้
กระชับหน่อยให้มันรู้สึกแบบสบายใจฮะดูอบอุ่นดีอะไรเงี้ย
ถึงแม้ว่าอยู่กับเพื่อนๆผู้ชายด้วยกันก็
ใช่ฮะ
จริง ๆ ไม่เคยบอกใครเลย
ก็เวลาไปทัวร์ครับ
ครับผม
ก็จะนอนคู่กับคุณบิ๊ก
ครับผม
แล้วก็เพื่อความสบายใจเขาก็จะใส่
จริงๆเก็บมาเป็น10 ปีแล้ว
คุณบิ๊กก็จะตกใจ
ความหน้านอนนี่ยังไงครับ
หมายถึงว่า
แต่คนอื่นเขาก็จะแก้ผ้านอนกันไปเลย
หนักกว่าผม
อันนี้สุภาพสุด
อันนี้สุภาพสุดนะ
ความหน้านอน
ใส่จีสติงนอนแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไม่ใช่แฟนคลับต้องนึกให้ดี
ครับ
มาดู unseen ข้อต่อไปค่ะ ไป
เชิญครับ
อันนี้คืออะไรฮะเทคนิคอะไรฮะ
เพื่อฮะเพื่อหล่อขึ้นครับ
อ๋อ
ต้องกินถั่วไปด้วย
กินถั่วแต่งหน้านี่หล่อขึ้นปกติใครที่แบบสำอางที่สุดในวงครับคุณต้า
ก็น่าเป็นคุณสองเนี่ยแหละครับ เขาจะพกตลับแป้งไว้ส่วนตัว
จริงไหมฮะพกแป้งไว้ในกระเป๋า
ใช่หยอดปูนขาวลงไป แล้วผมจะกระดุกกระดุกขึ้นมา
คุณบิ๊กเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวดีกว่านะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับ คือขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ
ครับอ๋อฮะเข้าห้องน้ำฮะ
ครับผม
เอาเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเมื่อไหร่จะได้สัมภาษณ์คุณบิ๊กเนี่ยพี่สองเขาไปไหนอะ
ไปอ๋อเมื่อกี้อะไรไปเข้าห้องน้ำเหรอโอ้ยอีกนานอ่ะรอไปก่อนครับ
เอ้า
สัมภาษณ์
เดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนคุณบิ๊กนี่คุณไปเข้าห้องน้ำเลยเกือบ2 ชั่วโมงอะ
ครับก็กลับไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนครับ ก็ปกติจะไม่เข้านอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือคุณจะบอกว่าทุกครั้งที่คุณปวดท้องหรือจะทำธุระในห้องน้ำเนี่ยคุณต้องกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน
ใช่
ทุกครั้งนานที่สุดเลยตั้งแต่คุณไม่ถ่ายอ่ะกี่วันอ่ะ
นานที่สุดก็7 วันครับ
จริงหรือไม่ที่คุณบิ๊กพาราดอก ไม่ถ่ายหนักเลยเป็นเวลาติดต่อกันถึง7 วันด้วยกันจริงเหรอเนี่ย บ้าแล้ว
โอ้ย แล้วมันไม่แบบอึดอัดมันไม่มวนท้องมันไม่แบบว่า เอสเข้าบ้างเหรอฮะ
อะไร คือแบบนอนระบบ
มันปั่นป่วนอ่ะ
7 วันเลยเหรอพี่บิ๊ก
ครับปกติก็ไม่เข้าห้องน้ำนอกบ้านอยู่แล้วครับ
ไม่แต่ว่าอั้นตั้ง7 วันน่ะมัน
7 วันคือ
ไม่รู้สึกอยากจะแบบมัน
ตอนนั้นมันเป็นไปเขาชนไก่ครับ
อ๋อที่
รอดอก็เลย ไม่ได้เข้า7 วัน
โอ้โหแล้วมันไม่ circle มาเหรอฮะข้างในเราอะ
ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ครับฟิตอยู่ครับ
ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดหูรูดทวารหนักยังฟิตอยู่ มันก็เลยสามารถที่จะอั้นไว้ได้ถึง7 วันนะฮะ
7 วัน
7 วันจนจบการฝึกมานะฮะแล้วกลับมาบ้านโอ้โหซุ้มแทบพังนะฮะ
เอาล่ะ4 คน 4 ข้อ ใครที่เป็นแฟนคลับต้องนึกให้ได้ว่าใช่ไม่ใช่อันไหนไม่ unseen อันไหน unseen นะคะจริงไม่จริงต้องดูให้ดี
พร้อมนะครับ
พร้อมนะคะเอาหมายเลขที่มั่นใจอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนถ้าพร้อมแล้วห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ยกค่ะ
ยกครับ โอ้โห มีทุกข้อครับกลัวพาราดอกเสียใจนะฮะ ตอบมาทุกข้อแล้วครับ
และข้อที่ไม่ใช่ unseen ของพาราดอกเลยไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
ไม่ใช่เลยนั่นก็คือข้อ พี่สอง เตรียมตัว ข้อไหนคะ
ข้อ
3ครับ
ข้อ3ครับ ไม่ได้ใส่จริงๆนะพี่เนาะ
มันจริงมันก็ไม่น่าจะใช่
แบบพี่ถ้าเขามาไม่น่าใช่ใช่กับคนอื่น
ครับผม
สำหรับพี่หนูยังเชื่อเลยพี่ใส่เอา แล้วไม่ใส่ธรรมดาใส่กลับด้านด้วยอ่ะ
เป็นเชือกอยู่ข้างหน้า
ข้อนี้ก็ยังสามารถหลอกแฟนคลับได้นะหลายคนนะ
ซึ่งเศร้าเลย
เศร้า
เลย
เพราะเห็นด้วยเอกลักษณ์ของพี่สองไงมันน่าจะใช่
วันนี้ของรางวัลมันมีจำกัด
หมดแล้ว
แต่ว่ามีไหมฮะ มีพิเศษไหมฮะ พี่สองมาพี่สอง
จริง ๆ ถือว่า
พี่สองไป
จริงๆถือว่า ฝีมือในการยิงฉุบไม่ดี
ไม่ดีอาจจะแพ้
ก็ได้ได้ของรางวัลเล็กๆมาแล้วกัน
เอาของรางวัลเล็กๆไป
ครับได้เสื้อโหลหนึ่งครับผม
ฮะเดี๋ยวได้เสื้อโหลหรือได้เสื้อโหลหนึ่ง
12 ตัวครับ
12 ตัว เราจะได้มีไหมฮะไหนขอดูหน่อยฮะ
แล้วของต่างๆอะไรนี้
ได้เลยนะฮะ
ได้ไม่เยอะถือว่าแพ้ถือว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่สองถ้าเป็นงี้แพ้ดีกว่า
แหมเสียดายไม่น่าแพ้เลยอ่ะ
ไม่น่าเลยอ่ะ
โอ้โหไม่น่าแพ้เลยดูสิ
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
แล้วน้องมามอไซค์ด้วยอ่ะ
มันคือรางวัลปลอบใจ
ครับ
ถ่ายรูป
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆถ่ายรูปค่ะ
ครับผม
คุณต้าใส่ฟันยางก่อนนอนทุกคืนอันนี้
ครับก็จริงครับ
จริงนะครับผมกลัวฟันมันสึกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่
ก็ใส่ด้านบน
แล้วก็นอน
ครับ
นะครับ
ลองใส่ให้เห็นไหมคะ
ใส่ไปเลยฮะ
ใส่ไปเลยฟันยางเหมือนนักมวยจริง
นะ
มันจะไม่หลุดอยู่แล้วเพราะว่ามันจะพอดี
เก๋ๆ
สีมันจะไม่ฟันไม่แตก
ใช่ค่ะ จะยืนยันได้ไงว่ามีไฝอ่ะ
ย้อนกลับไปดูรูปไปพี่จุ้ยมีรูปไหมฮะ
มีรูปเหรอ
มีรูปมา
อ้าวมาครับ ยังไม่ทันเห็นเต็มรูปเลย
เลือกมาแบบหล่อสุดแล้วจริงเหรอ
จริงๆให้เรียกนะเด๋อเรียกเลยเหมือนมาก
ดูคือคนไหนครับ
ดูพี่ดู
ถ้าเห็นนะฮะเอากล้องนี้ก่อนนะฮะ
เฮ้ยไม่เข้าห้องน้ำใน7 วัน
ก็ตามนั้นเลยครับ
ที่เล่าเลยคือเขาไปรอดอที่เขาชนไก่ แล้ว7 วันต้องฝึกตลอดไงบางทีแล้วมันคนมันเยอะห้องน้ำก็น้อยแล้วต้องแย่งกันน้ำก็มี
ถูก
ก็เลยต้องอั้นเอาไว้กลับมาที่บ้านทีเดียวนะฮะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะวงพาราดอกของเราให้ฝากผลงานเลยค่ะตอนนี้ติดตามยังไงกันบ้าง
พี่ต้า
ก็ตอนนี้เข้าไปใน Facebook เราได้นะครับ search คำว่า Paradox ก็ได้นะครับแล้วก็เรามีอัลบั้มที่วางแผงอยู่ตอนนี้คือ Paradox Daydreamer
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะเก็บตัวทำอัลบั้มใหม่ปลายปีนี้เจอกันครับ
เอาล่ะขอบคุณแฟนคลับพาราดอกด้วยด้านหลังนะคะ ที่สำคัญแฟนคลับไม่ มาแค่นี้ขอบคุณแฟนคลับด้านหน้าด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือ วันนี้ให้โอกาสมาในช่วงซุปตาปาร์ตี้ของรายการของเรา ขอบคุณพาราดา ช่วงหน้า มีอะไรดีๆ ต้องกลับมาดูนะคะล้วงลับตับแตกโชว์
เดินตากฝนคือขนาดนั้นตัวหนูก็เปียกอาเขยไม่เห็นเขาก็หยิบผ้าขนหนูค่ะ มาเช็ดผมให้หนูอาตู่มาเห็นเขาก็เลยตวาดว่า เธอทำอะไร เธอลงไปเลยนะ หนูอยากขอโทษอาที่หนูทำผิดทุกอย่าง หนูรักมากอะค่ะ
ลดลงในเวลาเท่าไหร่ครับ 8 เดือนครับ กลับไปบ้านแล้วเหมือนเป็นกรดไหลย้อนครับกดทับแล้วทำให้หายใจไม่ออก ก็เลยบอกตัวเองว่า ถ้าเช้า